Sponsored by EA ใช้โค้ด mheemee ในการซื้อเกมต่างๆ ผ่านทาง EA App กด Apply ก่อนชำระเงินจะเป็นการ support ช่องของเราโดยตรง ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ก่อนจะไปเริ่ม episode ที่ สาม นะคะ เรามาจับคุณมีแต่งองค์ทรงเครื่องใหม่สักนิด เพราะตอนนี้ระดับ Fairy ของเราเนี่ยขึ้นมาขั้นที่ สาม แล้วนะ ในระดับ Glimmering ก็ต้องมีการอัปเดตเครื่องหัว เครื่องหน้า เครื่องประดับ เพิ่ม tattoo เรืองแสงที่ขาเข้าไป ให้มันดูวิบวับ และในส่วนของปีกนะคะ ก็เพิ่มความวิงวิงและเพิ่มขนาดของปีกให้ใหญ่ขึ้นค่ะ จากการไปตัดต่อ episode ที่แล้วมาทำให้หมีมีลืมเรื่องอะไรไปอย่างหนึ่งรู้ไหมคะ คือที่เราไป try for baby กันมา เราท้องป่องไหมจ๊ะ เรื่องนั้นก็เป็นคำถามกันต่อไป รอเขาป่องรอเขาคลอดกันออกมาเองแล้วกันนะคะ ตอนนี้ขอ summon คุณลุงต้นไม้กินคน number สองเราอยากจะรับงานนิทานจากเขา แต่ว่าเขาบอกว่ายังไม่มีนิทานอะไร available ตอนนี้ค่ะ ยังไม่สามารถรับอะไรได้ เพราะฉันทำเกมพังหรือเปล่า อันนี้ฉันก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะ แล้วอยู่ดีๆ มี fairy มาไล่มนต์ใส่เราเว้ย คือเร็วมากถ่ายแทบไม่ทัน นางเอา mood อารมณ์น่าเบื่อมาใส่ให้หมีมีค่ะ เดี๋ยวเจอ นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้เลย นี่ดูดูดูท่าบินปีกไม่มี แวะเข้ามาดู aspiration หน่อยสิ จะต้องไปแพร่โรคระบาด เปลี่ยนดวงชะตา ควบคุมสิ่งของ กระตุ้นความกลัวในเวทมนต์ ไปค่ะคุณมี ไปทักทายคุณผู้ชายคนนี้ซะหน่อย รู้จักก็ไม่รู้จักกัน แต่ว่าทำไมมาทำแบบนี้กับเรา เจอดีแน่ กดไปเลยค่ะที่หัวข้อ Fairy อยากใส่เป็น Burning Passion มากเลย แต่เห็นบ่อยแล้วเนาะ งั้นเราใส่เป็น Emotional Void Element ให้เขาดีกว่าค่ะหมีมีแกพร้อมยังนั่นแหละ โดนนี้ทำกันต่อหน้าต่อตาแบบนี้เลย และอาการที่เขาจะได้เป็นน่ะ มันจะหน้าตาอ่าอันเนี้ยเหรอคะ Emotional Void ไม่พอหรอกนะกับพี่มาใส่ความเบื่อให้หนูมีเนี่ย พี่ชายต้องเจอการเปลี่ยนดวงชะตาค่ะทำให้ดวงชะตาพี่ชายลดลงใส่ให้สุดมาทำเราดีนะ ทีนี้เราเข้ามาดูในข้อมูลของมีมี วันนี้โชคมีมีอาจจะไม่ดีนักค่ะ แต่เราสามารถเปลี่ยนโชคชะตาให้ตัวเราเองได้นะคะ กดไปที่ตัวเองเลือกหัวข้อ Fairy เราไม่สามารถทำได้เพราะว่า Emotional Force เราน้อย น้อยจริงเหรอ อุ๊ยไล่มนไปสองอันเองน้อยขนาดนี้ได้เลยเหรอ แต่เรามีบ้าน fairy สุดแสนวิเศษอยู่หน้าบ้านเราแล้วค่ะ เพียงแค่เข้าไป regenerate ในนี้ แค่วืบเดียวเท่านั้นก็เต็มเปี่ยมแล้วค่ะ ทีนี้เรามาเปลี่ยนดวงชะตาเราดีกว่า กดไปที่หัวข้อ Fairy Shift Luck แล้วก็ Increase Luck ไหนดูซิว่าดวงชะตาเรามันจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหน คุณมีใช้มนต์ให้ตัวเองเลยค่ะ อุ๊ย สวยมาก animate สวยมาก โชคดีขึ้นมา เพียงแค่ไร่มนต์โอ้ว้าว หน้าป้ายบอร์ดชุมชนเนี่ย เราเจอคุณป้าคนนี้ค่ะ ชื่อคุณป้าว่าคุณป้าชาเลอามานี่ไหมคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าอ่านชื่อถูกไหม เรามาขอนิทานจากคุณป้าคนนี้ทำกันดีกว่า แต่เรารับไม่ได้ค่ะ เขาบอกว่าเราจะต้องไปทำเรื่อง Rise and Shine จากคนที่คลั่งไคล้ gnome ให้เสร็จซะก่อนถึงจะ unlock ได้ โอ้โห มีการ unlock ด้วยอะมาดูที่บอร์ดกันค่ะ นี่คนนี้เลย gnome enthusiast คุณเกลนโนแอม ซึ่งบ้านคุณลุงเกลนอยู่ที่นี่นะคะ เราเดินทางไปหาลุงที่บ้านกัน คุณลุงอยู่ไหนคะ หนูมีมาหาค่ะ คุณลุงคะ คุณลุงเอ้ยฉันตาถั่วจริง ลุงอยู่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุงยินดีที่ได้รู้จักนะคะ หนูชอบหนวดดอกไม้มากเลยอะแต่มันใส่ให้ซิมผู้หญิงไม่ได้อะหนูเซ็งมากเลย หนูอยากติดหนวดดอกไม้อะดับฝันหนูสุดๆเลยอะตัวหนังสือเล็กๆ ตรงนี้เขาบอกว่าซิมเนี่ยสามารถรับนิทานได้ สาม เรื่องภายในทีเดียวเลยนะ แต่เราทำไปทีละเรื่องดีกว่าเนาะจะได้ค่อยๆ เข้าใจกันไปทีละเรื่อง มาดูเรื่องที่ชื่อว่า Rise and Shine ริมลำธารข้างถนนมีบ้านหลังหนึ่งตั้งอยู่ เจ้าของบ้านหลังนั้นกำลังมองหาคู่มือดีๆ เพื่อมาซ่อมแซมชีวิตรักที่แสนจะปั่นป่วน กลางวันนั้นเขาเลยตัดสินใจอยู่บ้าน ตั้งใจทำความสะอาดให้เปล่งประกาย แต่พอผ่านไปแค่หนึ่งชั่วโมง เขาไปอาบน้ำแบบจัดเต็มแล้วพูดว่าก็โอเคแล้วล่ะ มันไม่ได้เละเทะขนาดนั้นสักหน่อย แต่พอตกกลางคืน ไม่รู้ว่าเพราะแสงประกายหรือเวทมนต์ใด ๆ บ้านก็สะอาดเอี่ยมไปหมดเลย เช้าวันต่อมาเจ้าของบ้านหลังนั้นก็ยิ้มกว้าง แล้วก็ take credit ว่าเขาเนี่ยแหละที่ทำความสะอาดบ้านหลังนี้ทุกซอกทุกมุม ของรางวัลเราจะได้เป็น Fairy Ring ด้วยนะคะ ซึ่งคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ รับเลย ภารกิจของเราคือต้องไปถามชาวซิมส์เกี่ยวกับความเชื่อในเรื่องของ fairy ค่ะงั้นวันนี้เราเดินทางกลับไปที่ Gringos Bar กันดีกว่าทำความรู้จักกับชาวซิมที่ผ่านไปผ่านมา เข้าไปที่หัวข้อ Friendly นะคะ แล้วเลือก Interest หลังจากนั้นเราก็จะเจอหัวข้อคุณเชื่อในเรื่อง Fairy ไหม เขาบอกว่าเขาเชื่อใน Peris ค่ะ เป็นสิ่งมีชีวิตมีปีกโบราณที่งามล้ำ และอยู่ได้ด้วยน้ำหอมเท่านั้นจึงดูหรูหราอะไรประมาณนี้ ระหว่างนี้เราก็เออให้โรคภัยไข้เจ็บเขาติดตัวกลับไปนิดนึง แล้วก็ต่อด้วยทำให้ดวงชะตาของเขาลดลงซะหน่อยนะ เราอยากจะ trigger ความกลัวเขานะ แต่ emotional force เราก็ลดเร็วมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็พี่ชายจ๋า absorb emotion ไม่ได้ เพราะเขารู้สึก uncomfortable หรอ เรา regenerate ก็ไม่ได้ เพราะว่าขาดสาม piles of fairy dust โอ้ไม่นะ พี่สาวลิลิตขอ emotion หน่อย เดี๋ยวฉันจะตุยเย่เอา ขอยืมหน่อยนะ ขอบคุณมาก โอ้โห ได้มาเยอะเลยค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณมีกับลิลิตจะเริ่มด้วยการไม่ถูกชะตากัน ก็เพราะนางฟ้ากับแวมไพร์เข้ากันไม่ได้เท่าไหร่โฮ มีระบบออกเขาเขาไม่ได้กับออกเขาอื่นด้วยเหรอ ว้าว อันนี้ชอบค่ะ และฉันถามเขาไม่ได้เหรอว่าเขาเชื่อใน fairy หรือเปล่าอะหรือว่าเขาเป็นแวมไพร์วะเขาก็เลยไม่เชื่อ จริงด้วยค่ะ กับซิมธรรมดาทั่วไปเนี่ย เราถามเขาได้นะ อย่างเจเอโลอิสเนี่ยเขาบอกว่าเขาเชื่อในเบริกินนี่ค่ะ เป็นพวกนางฟ้าที่อาศัยอยู่ในเขตแดนลับที่ที่อยู่ระหว่างสายน้ำกับพื้นดิน แล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างหลบๆซ่อนๆด้วย หลังจากได้ข้อมูลจากเหยื่อแล้วแล้วก็เหยื่อยังไงก็ต้องเป็นเหยื่อค่ะ ขออารมณ์มาเสริมสร้างให้หมีมีหน่อยได้ไหมคะ ใส่โชคชะตาที่ไม่ดีให้เอโลอิสด้วยค่ะ มันเป็นหน้าที่ของเรานี่ค่ะ ต่อด้วยโรคกรีนนี่มินนี่ พี่สาวจ้าพี่สาวจะทำสวนอย่างบ้าคลั่งเลยละจ้า อุ้ยเขาเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำแล้วดูตัวเขาดิ อุ้ยโลกนี้น่ากลัวมากอะเหมือนมีหนอนขึ้นเลยอะสำหรับทีน่าทิงเกอร์เนี่ยเขาบอกว่าเขาเชื่อในเหล่าไซต์ค่ะ เป็นเปรียบเสมือนราชวงศ์อาศัยอยู่ในปราสาทลับตาผู้คน คอยจัดเลี้ยงหรูหราแบบสุดเหวี่ยง ความไม่เชื่อเนี่ยแหละที่ทำให้พวกเขาดูเล็กลง แต่พวกเขาก็ไม่ซีเรียสนะคะแค่ถ้าระวังไว้ว่าถ้าได้ยินเสียงร้องโหยหวนแล้วก็อย่าชะล่าใจเชียว เราไม่มั่นใจว่าทำไมพลังของเราลดเร็วมาก หรือว่าการร่ายคาถาแย่ๆอะไรพวกเนี้ยมันต้องใช้พลังเยอะมากๆ เต็มที่เลยค่ะหมีมีนั่นแหละร่ายคาถาลงไป ดูดิโอ้โหลดที่ลดที่คือเกือบตุยเลยนะ เรา regenerate ตัวเองได้หรือยังนะ ก็ยังไม่ได้นะคะ ขาด Fairy Dust ค่ะ เข้ามาดู ability point ของคุณมีนะคะ ตอนนี้มีขึ้นไปถึง สาม เลยค่ะ เราขออัพอันนี้ไว้ละกันค่ะ เวลาเราใช้เวทมนต์อะไรใครเขาจะได้ไม่ชอบขี้หน้าเราเนี่ยน้อยลงหน่อย อุ้ยหล่อลื่น <laughs> หล่อจริงทุกคนนี่ซิมสุ่มนะเนี่ย เอ็น พี ซี สุ่มบ๊อบแพนเค้กเธอเชื่อในเรื่อง fairy ไหมฉันอยากรู้มากเลยอะฉันเห็นในเว็บ The Sims เธอมีปีกด้วยนะบ๊อบบ๊อบบอกว่าเขาเชื่อในครอบครัวแฟร์นะคะ ครอบครัวแฟร์เนี่ยสูงแค่ สาม ฟุต แต่แอบเล็ดลอดผ่านทางลับธรรมชาติได้สบายๆ ถ้ากังวลพวกคริมบิลคืออะไรไม่รู้ แค่มีเหล็กไว้ใกล้ตัวก็ช่วยได้ หรืออย่างที่เขาเล่ากันมาเนาะคือหมีมีเล่นกับบ๊อบสนุกเลย แต่เราก็ยังไม่สามารถ trigger fear ใครได้เลยอะทุกคน ใครก็ได้ค่ะ ขอพลัง emotion หน่อยค่ะหมีมีว่าบีบีจะใกล้ตุยเย่เต็มทีแล้วขออีกคนนึงนะคะพี่ชาย ดูดซับพลังเยอะก็เตรียมตัวตุยไว้ด้วยละหมีมีมี notification แบบนี้หมีมีชักมั่นใจแล้วว่าน่าจะมีการตุยเย่จากการดูดซับอารมณ์เยอะเกินไปไว้ไปทดลองกันค่ะ ซิมเราง่วงมากค่ะ เลยพากลับบ้านมา ทีนี้พอเอาเมาส์ไปคาไว้ตรง energy เนี่ยเขาบอกว่า fairy สามารถนอนบนเปียโนหรือว่าบ้านตุ๊กตาก็ได้ อยากรู้ต้องลองค่ะ เข้าไปโหมดสร้างเลยบ้านตุ๊กตาราคาแปดร้อย นี่ไงมีคำสั่ง shrink and sleep ด้วย ไหนคุณมีคะเข้าไปนอนในบ้านตุ๊กตาให้ดูหน่อยอุ้ยน่ารักมาก ทุกคนน่ารักมาก นอนเกาหัวด้วย <laughs> น่ารักจัดๆเลยอะมาดูขั้นที่ สี่ ของ Fairy คือขั้น Brilliant สาย Manipulate เนี่ยเราสามารถควบคุมสิ่งของด้วยเวทมนต์ได้แล้ว สามารถเสกให้สะอาด เลอะเทอะไหม้ซ่อมแซม หรือทำให้สดใหม่ได้ทันที มีคำอธิบายด้วยนะว่า fairy น่ะไม่มีเวลามานั่งทำงานบ้านหรอก เวทมนต์ที่มีก็มีไว้ใช้สิ จะเสกให้สะอาดเรียบร้อยแบบเทพธิดาเลย หรือจะซุกซนแบบตัวจิ๋วด้วยการทำให้ของไม่แตกสกปรกก็แล้วแต่ ในสายอารมณ์เนี่ยจะมี สอง tier ด้วยกัน tier แรกคือ influence relationship เราสามารถควบคุมค่าความสัมพันธ์ของเราและซิมตัวอื่นได้ ขั้นที่ สอง คือควบคุมค่าความสัมพันธ์ของซิมตัวอื่นค่ะ อย่างเช่นเราจะทำให้จอฟรีกับแนนซี่แตกกัน หรือรักกันมากๆก็ได้ มาดูฝั่ง Nature นะคะ Bloom Plant ค่ะ เราจะเสกให้ต้นไม้ผลิบาน ให้โตเต็มวัยออกดอกพร้อมเก็บเกี่ยวได้ทันที โอ้โห ใส่ Nature นี่คือ น่าจะแตะเงินล้าน สิบ ล้านได้ง่ายๆเลยค่ะในเกมเนี้ย มาดู Passive การแรกกันนะคะ กับ Spill Over Resistance จะเป็นการช่วยลดโอกาสที่เราจะรับอารมณ์แปรปรวนของคนอื่น ระหว่างที่เราดูดซับอารมณ์เข้าไป อีกด้านคือ Spill Over Sensitivity จะเพิ่มโอกาสที่เราจะรับอารมณ์จากคนอื่น เมื่อใช้เวทดูดอารมณ์ เราจะรับอารมณ์จากใครต่อใครที่หลั่งไหลเข้ามาในตัวเรา แล้วก็โอบกอดมันให้เป็นของเราเอง ซึ่งสองอันนี้ยังไม่ค่อยเข้าใจความแตกต่างเท่าไหร่ แต่สิ่งที่เราต้องอัพคืออันนี้แน่นอนค่ะใน aspiration มี อีกสองแต้มมันจะไปเหลือเหรอคะ มันก็ต้องไปควบคุมค่าความสัมพันธ์คนอื่นสิคะ พวกต้นไม้วิเศษของเราเริ่มโตขึ้นมาแล้วค่ะ ต้นเนี้ย Lightning Root หูเท่มากอะใบเป็นสายฟ้าเลย พอกดเข้ามาแล้วเขา connect to power grid ด้วย คืออะไรอะหมีหมีลองไปทำหน่อยได้ปะฮะซ่อมซ่อมต้นนี้เหรอ grid status not connected คืออะไรอะ connect เอ้ย ตอนนี้ connect แล้ว แล้วทำไมหมีมีรู้สึกสะอาดขึ้นเรื่อยๆอ่ะ เพราะว่าเราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติหรือเปล่าคะ ฉันงง ฉันงงไปหมดเลยหมีมีลองดูซิ ไปทำความสะอาดตัวเองในธรรมชาติ แต่ในการที่เขาเดินไปเดินมารอบธรรมชาติก็สะอาดเหมือนกันค่ะ แล้วก็ต้น aura blossom เนี่ยพอเรากดเข้าไปแล้วใช่ไหมคะ เราสามารถเปลี่ยนออร่าของมันได้ค่ะ ตอนนี้มันเป็นออร่าที่ถ้าซิมตัวไหนอยู่ใกล้เนี่ยจะรู้สึก happy มีการเปลี่ยนว่าถ้าอยู่ใกล้ต้นเนี้ยทำให้เราสูญเสีย balance ไปด้วยนะทำทำไมอ่ะแล้วว่าเราตั้งเป็นอันนี้ดีกว่าค่ะ ถ้ามีต้นอื่นอยู่ใกล้ๆเนี่ยเขาจะได้รู้สึกเหมือนต้องมนอยู่ และเวลาเราเปลี่ยนเราต้องใช้อ่าต้องใช้ pixie dust ด้วย ซึ่ง pixie dust ในตัวเหลืออีกสองอันเองโหไปค่ะ เข้าไปที่สภานางฟ้าและเก็บออกมา พี่สาวคนนี้ติดเชื้อโรคอะไรมาอีกแล้วค่ะเนี่ย ต้องให้หนูมีรักษาให้ตลอดเลยนะคะ พี่สาว แกใช้เวทนิดหน่อย emotional force ลดลงเป็นครึ่งหลอดเลยอะมิมีเอา emotional กลับมาเลย เออ เรามีแต้มนี้อยู่นี่ sense harvestable อะที่เขาบอกว่าจะรู้ได้เลยว่าพืชทั้งเขตนี้มีตรงไหนหายากหรือว่ามีอะไรบ้าง พอเราใช้เวทมนต์ไปแล้ว แล้วเราจะรู้ได้ไงอะคะเราเราเราเออเราจะมองเห็นจากไหนอะ เออก็ยังไม่รู้ค่ะว่าดูตรงไหนนะคะ ถ้าใครทราบแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้เลย ขอแอบมาทำ aspiration นิดนึงนะ ด้วยการควบคุม objects ค่ะ เราจะให้มัน burn เลยก็ได้ก็คือไฟไหม้เลยเหรอ จุดจุดจุดไฟได้เลยเหรอคะมีหมีลองสิอ่าแต่ต้องใช้โอ้โหต้องใช้ fairy dust เยอะมากเลยปะเนี่ย อ้าวไม่มีไฟเหรอ ก็คือกลายเป็นไหม้แบบนี้ไปเลย งั้นเรามาเสกให้เขาไม่ไหม้แล้ว มันจะกลายเป็นยังไงนะ แค่เนี้ย โหนึกว่าจะสนุกกว่านี้ นึกว่าจะแบบวุมเป็นไฟขึ้นมา ใช้เวทไปสองครั้ง emotional force ลดลงเกือบครึ่ง เหมือนว่าเราจะมีพวกขวดยาอารมณ์อะไรอย่างนี้อยู่นะ ถ้าสมมติว่าเรากินเข้าไปอะค่ะ ที่เราเก็บมาจากต้นไม้อะเราจะได้ค่า emotional force เพิ่มขึ้นไหมนะอุ๊ยได้เพิ่มขึ้นด้วยค่ะอ่าถ้าสมมติว่าเราฉุกละหุกฉุกเฉินจริง ๆ ใช่ปะก็กินพวกขวดยาจากต้นไม้ได้เลย แปลว่าควรจะต้องมีติดกระเป๋าไว้ค่ะ ทีนี้พวกต้นไม้ที่อยู่ในบ้านเราพวกใบๆอะไรพวกเนี้ย เราว่าเราเก็บมาในกระเป๋าก็ดีนะคะเผื่ออนาคตเราจะต้องไปปรุงยาไงเพราะเราก็มี plan อยู่นะว่าเราจะเป็นหมอยาอ่ะเช้าวันนี้ดวงชะตาของเราเรื่อยๆเลยค่ะ โชคปานกลางไม่ได้ดีไม่ได้ไม่ดีอะไร กดมาที่ตัวซิมเราเนอะเลือกไปที่แฟรี่นะคะ ตอนนี้เราสามารถเปลี่ยนค่าความสัมพันธ์ของเรากับใครก็ตามได้ทันที ยกตัวอย่างเช่นกับพี่สาวแคเรนละกันเป็นโรคมาอีกแล้วเหรอพี่สาว เราสามารถ increase friendly relationship หรือจะเพิ่มค่าโรแมนติกเลยก็ได้ เฮ้ยมันเพิ่มลดได้ขนาดนี้เลยเหรอไหนลองเพิ่มดิคุณมีเขาจะใช้คาถาเวทมนต์อุ้ยสวยมา ก <gasps> เขียวเขียวเขียวเต็มหลอดโกงคำเดียวเลยนะภาคเสริมเนี้ยรีวิวไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้วโกงมากโกงจัดๆดูแลตัวเองให้พร้อมแล้วเราเดินทางไปที่สวนสาธารณะ Whistling Thistle Garden กันเจอซิมนั่งอยู่ตรงนี้ทำความรู้จักกันซะหน่อยอย่าเพิ่งเดินหนีค่ะพี่สาวเขาจะบินไปคุยกันที่ไหนคะเนี่ยพี่สาวคะเอ้าพี่สาวกลับบ้านเฉยบอกให้มาคุยกับพี่สาวพี่สาวอย่าเพิ่งไปพี่สาวสวัสดีค่ะสวัสดีอย่างนอบน้อมนะคะหลอกให้ตายใจไปก่อนทำไมทุกคนเขาจะไปว่ายน้ำกันที่ไหนคะมาแบบเนี้ยแล้วเดี๋ยวนะทันโทษทีนะฉันคุยกับใครไม่ได้เลยเดินหนีฉันหมดเลยพี่สาวเชื่อเรื่อง fairy ไหมคะนี่ถามข้ามกำแพงกันเลยค่ะพี่สาวเขาเชื่อใน Moss Maiden ค่ะเป็นคนที่เข้าใจคุณสมบัติการเยียวยาของพืชพันธุ์ได้เป็นอย่างดีโอ้โหส่วนพี่สาวคนนี้เชื่อในเหล่า Seelie and Unseelie นะคะเป็นแสงสว่างแล้วก็ความมืดเนาะเชื่อกันว่าเหล่า Seelie เนี่ยเป็นที่รู้กันว่าคอยมอบรางวัลให้ซิมผู้มีน้ำใจแต่ก็เหมือนกับเหล่านางฟ้าทั้งหลายพวกเขาอาจจะคาดเดาไม่ได้เหมือนกันส่วนคุณป้าคนนี้นะคะเขาเชื่อในพวกยูมโบสอ่านถูกไหมคะสูงแค่สองฟุตเท่านั้นเลยมีผมสีเงินที่คอยพลิ้วไหวพวกเขาจะออกมาเต้นรำท่ามกลางแสงจันทร์ถ้าได้รับเชิญไปร่วมงานเลี้ยงสุดตระการตาของพวกเขาแล้วก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญในชีวิตเลยทีเดียวส่วนพี่ชายคนนี้เชื่อในเรื่องของไรอะถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะคะอ่านยากมากพวกเขาเป็นนางฟ้าพิทักษ์ป่าไม้นะคะจะปรากฏตัวก็ต่อเมื่อถูกยั่วยุให้โกรธเท่านั้นแต่โชคดีที่สามารถทำให้พวกเด็กๆพวกนั้นเนี่ยพวกนางฟ้าพวกนั้นเนี่ยอ่อนโยนลงได้ด้วยเครื่องบูชาเทเทเนียโทรมาบอกว่าอยากจะมี baby จังเลยเอาเลยเอาเลยมีเลยมี fairy ตัวน้อยอีกตัวเลย quest ต่อไปของนิทานเรื่องนี้เราจะต้องไปหา fairy ring ค่ะอ๋อ หรือว่าเห็ดกลมๆอันนั้นใน ep แรกอะคือ fairy ring ค่ะอันนี้หรือเปล่าใช่แน่ๆเลยอะคุณมีคะคุณมีบินมานี่สินี่ไงมีคำสั่งใหม่แล้วค่ะชื่อว่า I believe in ต้องเลือกว่าเชื่อใน fairy ตัวไหนหรอเอา dryad ละกันดูอารมณ์แปรปรวนเหมือนเราดีมิมิแกมาเลือกเร็วอ๋อคุยกับเห็ดแบบนี้เลยโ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 อ้เสร็จแล้วค่ะนิทานเรื่องนี้และนิทานเรื่องนี้ก็จบลงนะคะเรื่องราวเนี่ยผ่านไปหลายวันเลยเจ้าของบ้านหลังนั้นได้รับคำชมมากมายจนชีวิตคู่เริ่มดีขึ้นแต่เจ้าของบ้านก็ยังคงสงสัยไม่น้อยเขาเลยแอบลงมาในคืนหนึ่งค่ะและเห็นนางฟ้าตัวจิ๋วกำลังเสกให้ห้องครัวสะอาดวิ้งเขาเลยทิ้งของขวัญเล็กๆไว้ให้ค่ะเป็นแซนด์วิชชีสย่างค่ะเป็นของตอบแทนเนาะที่คอยเอาใจคนรักของเขานั่นเองอุ้ยน่ารักมากอะเรื่องเนี้ยและเราได้นมตัวนี้ด้วยนะ Very Fairy นมไว้เอาไปเตะนมจนรวยกันที่บ้านนะคะ <laughs> คือทุกคนเราเชื่อมากว่าทุกคนที่เล่นน่ะต้องรวยจากการทำ nature แน่นอนมั่นใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงไม่รู้เพราะว่าแค่อ่านยังรู้เลยว่ารวยส่วนเราเตะนมจนรวย <laughs> ไหนเราขอมา summon หน่อยสิเพื่อนรักพุ่มไม้กินคนเราจะรับ quest จากคนนี้ได้ไหมเนี่ยก็ยังไม่ได้ค่ะเพราะว่าอะไรไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะหรือว่าต้องทำ quest จากคนอื่นก่อนไหมไม่รู้อุ๊ยผู้ชายคนนี้ใช่คนที่อยู่ในบอร์ดไหมคะพี่ชายอย่าเพิ่งไป นี่ไงเป็น trade person ค่ะ คุณโจ trader แกเขาจะไปว่ายน้ำกันที่ไหนบีมีก็ตามเขาไปดี พี่ชายสวัสดีค่ะ อุ้ยเรา trade item ได้ด้วยเหรอ อุ้ยในกระเป๋าเรามีเยอะนะ ตอนนี้เรามีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย เราอาจจะ trade ได้ด้วยเฮ้ยเราสามารถ trade ได้ เราจะ trade กับอะไรอ่ะ คือในตัวเรามี lucky liquid ใช่ปะร้อยสี่สิบสี่เลยนะอะลองให้พี่ชายดูเผื่อเราได้อะไรดีๆกลับคืนมา นี่ค่ะพี่ชายของหนู เอแล้วของพี่ชายจะได้อะไร อุ้ยพี่ชายให้ Lightning Root Seed กลับมาเลยลดอยู่นะพี่ชาย จากนั้นขอนิทานกับพี่ชายสักเรื่อง มันมีเรื่องหนึ่งราคา สี่ร้อยสี่สิบสี่ เหรียญ อีกเรื่องหนึ่งราคา สองร้อยยี่สิบสอง เหรียญ เงินไม่ใช่ปัญหาค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกทำอันนี้ก่อนเลยนะ Deliver the news ครั้งหนึ่งมีชายรูปร่างดีผู้หลงใหลในความรักเขาคอยหว่านเสน่ห์ไปทั่ว และสาวๆก็พากันหลงใหลเขา แต่หญิงสาวในชุดแดงกลับไม่ตกหลุมพรางนั้นเธอเมินเขาสนิทเลย จากความผิดหวังเนี้ยเขาก็เริ่มวางแผนเจ้าเล่ห์ขึ้นมา น่าสนใจมากค่ะ อันนี้แล้วเราได้รับ Fairy Seedling ด้วยนะคะ ที่เราเสกพระแม่พงไพรขึ้นมา เราจะต้องทำการส่ง Supernatural Shield Elixir ค่ะ บินมาดูที่หน้าร้านพี่เพซิพี่เพคะมีขายไหมคะเนี่ยต่อราคาสักหน่อย ไหนมาดูดีว่าร้านพี่เพมีเปล่าพี่เพเขาอุตส่าห์ลดราคาให้เรา เออไม่มีพี่เพไม่มีอะไรที่สำคัญสำคัญขายให้เราเลยเหรอแต่ว่าเราต้อง craft ขึ้นมาเองใช่ปะทานโทษนะ ต้องมีเลเวล เก้า ใน skill พี่เพเพื่อที่จะ craft สิ่งนี้ได้ งั้นนิทานเรื่องนี้อาจจะต้องแปะไว้ก่อนนะคะ ไปดู aspiration กันต่อค่ะ มีมีต้องควบคุม objects อีกสักอันหนึ่ง ซึ่งมี objects อะไรแถวนี้ไหมนะ อุ้ยเราควบคุมชิงช้าอันนี้ได้ค่ะ ให้มันไหม้ได้เลย แล้วเราจะทำเพื่ออะไรอะมิมีโรยผง fairy ลงไปแล้วก็บูมไหม้เลย เห็นหลอด emotional force ของตัวเองแล้วคือแบบพากลับบ้านก่อนเลย ไปขึ้นไปบ้านนะ แล้วก็ไป regenerate เลยค่ะคุณมีไปเติมหน่อย เติมเสร็จแล้วเราก็ลงมาปลูกพืชปลูกผักเพิ่มกันดีกว่าเตียงนอนขออนุญาตขายไปเลยนะ ซื้อกระถางหนึ่งอันมาปลูกไว้ค่ะ เพราะว่าเรามี dragon fruit ถึง สาม อันให้คุณมีเขามาปลูกเตรียมไว้เลย เราไม่ลืมนะว่าเราทำ Rag to Riches อะแต่เราเชื่อว่าถ้ารวยอะแป๊บเดียวรวย <laughs> ไม่รีบไม่รีบทุกคนไม่รีบไททาเนียเธอเอาอะไรมาให้ฉันเหรอ อุ๊ย เป็นเพื่อนรักที่ดีมากเลยอ๋อเขาเอาถุง starter fruit มาให้เราด้วยค่ะ อุ๊ย ขอบคุณมากเลยนะไททาเนีย Aspiration เราเหลือข้อเดียวเท่านั้นก็คือ Trigger Fear ให้เราใช้เวท fairy แสนซน อย่างเช่นเปลี่ยนดวงชะตาเขา หรือว่าเอาโรคภัยไข้เจ็บไปใส่เขา ความกลัวจะไม่เกิดขึ้นกับเหล่าบรรดา fairy หรือว่านักเวทนะคะ อุ๊ย พี่สาวทำอะไรอะพี่สาว <laughs> พี่สาวเอาคืนหนูมี เอ้าแป๊บนึงนะ เราใช้เวทมนต์เพิ่มค่าความสัมพันธ์ให้พี่สาวแคเรนสนิทกับหมีมิ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงขั้นสูงสุดของการเป็น fairy นั่นก็คือระดับ Radiant ในสาย Manipulation เราสามารถนำ gnome มามีชีวิตได้ และสามารถมอบหมายภารกิจให้กับ gnome ได้ทันที อย่างเช่น ดูแลสวนทำความสะอาดซ่อมแซม หรือปกป้องบ้านจาก gnome ร้ายๆและยมทูตก็ยังได้ เฮ้ย จริงดิ อีก perk หนึ่งคือเราสามารถทำให้อายุของซิมตัวอื่นเพิ่มขึ้นได้ เลือกเลยค่ะ ไม่ต้องคิดเดี๋ยวไปลองกับคนแก่กัน อยากจะรู้ว่าตุยเปล่า ในสายอารมณ์นะคะ จะเป็นเรื่องของ influence sentiment ค่ะ จะมีมาทั้งหมด สอง tier ด้วยกัน tier แรกเราจะควบคุมความรู้สึกของซิมตัวอื่นที่มีต่อซิมตัวเรา tier ที่ สอง เราจะควบคุมความรู้สึกของซิมตัวอื่นกับซิมตัวอื่น สายธรรมชาติคือ transform into fairy เราสามารถเสกให้ซิมอีกคนกลายเป็น fairy ได้แบบถาวร อันนี้ดีมาก แต่ไม่อัพ passive ติดตัวก้านแรกคือ expert regeneration ในการ regenerate emotional force เนี่ยจะได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่วนอีกกิ่งหนึ่งก็คือ energetic dreamer เราสามารถฟื้นฟู emotional force ในขณะที่เราหลับได้ ในส่วนของ customization เนี่ยเราเลือกได้ก้านเดียวนะ สมมติเราอัพก้านขวาแล้วก้านซ้ายเราจะไม่สามารถอัพได้นะคะ เราคิดว่าเราไม่ต้องนอนอะช่างมันเหอะเรื่องนอนเราอัพอันนี้ดีกว่าจะได้เพิ่มมากขึ้น แล้วเราก็จะต้องควบคุม gnome ด้วย เพราะว่าเราต้องสร้างความกลัวให้กับซิมตัวอื่น แต่เราอยากควบคุมความรู้สึกซิมสองตัวด้วยอะงั้น passive เรายังไม่เอาอะค่ะ เอาอันนี้ก่อนดีกว่า <laughs> เอามาทำ aspiration กันก่อนนะ เออเหมือนว่าเรามี gnome อยู่ในกระเป๋าไหมคะ gnome นางฟ้าตัวเนี้ย ถ้าสมมติว่าเราเอาเขามาวางแล้วเรามีคาถา fairy แล้ว อุ๊ย emotional force หมดเร็วมากแม่อะหมีมีหมีมีไปเติมก่อน เติมอารมณ์เสร็จแล้วเรามากดที่ gnome กันนะคะ ไปที่หัวข้อ fairy แล้วก็ให้ gnome ตัวเนี้ยมีชีวิตขึ้นมา เพื่อที่จะช่วยเราทำสวนดีกว่าค่ะ โอ้มาลึกกึ๋ยเจ้า gnome น้อยจงมีชีวิตขึ้นมา อีนี่ไง ในการที่นำ gnome ให้มีชีวิตเนี่ย เราก็ต้องระวังด้วยนะ ว่าถ้าเราเสก gnome ขึ้นมาหลายครั้ง อาจจะทำให้เหล่า gnome ตัวอื่นเนี่ยเกิดความไม่พอใจได้ และถ้า gnome ร้ายๆปรากฏตัวในบริเวณบ้านแล้วก็สิ่งของอาจจะพังบ้านอาจจะสกปรกขยะกองไปภูเขาต้นไม้อาจจะตาย และเหล่าซิมทั่วไปก็จะโมโหสุดขีดระวังให้ดีล่ะ เราเตือนคุณแล้ว คิดว่ากลัวปะ <laughs> มาเลยค่ะ พร้อมฟาดแข้งมาก โอ้ น้อง gnome เขาว้าไปว้ามา แล้วมีเมล็ดพวกนี้ตกอยู่ด้วยนะคะ อันนี้คือถุง rare plants เลยนะ ถุงเมล็ดพืชหายากขั้นสุด ตอนนี้ในหัวมีแต่คำว่าโกง อุ๊ย มี pixie ตัวเล็กๆ ค่ะทุกคน มีภูตพรายตัวเล็กๆ มามากำลังกวนต้นไม้เราอยู่หรอ ซึ่งมันน่ารักมากเลยนะ อยากเก็บไว้อะแต่คิดว่าน่าจะไม่เป็นผลดีกับต้นไม้อะมีมีไล่เขาไปเร็ว จะไล่ยังไงคะโอ้ไล่ดีๆ ไปสิ ไปสิจ้าไม่กวนนะ โอ้ เป็นคนดีไล่กันดีๆเนาะ เออทานโทษนะ เราสามารถ evolve ต้นไม้เราได้ เพราะว่า gnome ตัวนี้จริงๆเหรอ อ๋อ เราเสกเขามามีชีวิตแค่ชั่วคราวค่ะ เขาไม่ได้อยู่กับเราตลอดเลยนะ ความสงสัยเกิดขึ้นในหัวเรา ถ้าเราเสกเขาอีกทีหนึ่งนะ เราสามารถอัพคุณภาพของพืชพันธุ์นานาผักเราให้ไปถึง perfect ได้เรื่อยๆเลยหรือเปล่า อยากรู้ต้องลองค่ะ เจ้า gnome จิ๋วจงตื่นขึ้นมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง คุณผู้ชมคะพริบตาเดียวเราคิดว่าเราน่าจะ evolve ได้อีกแล้ว เฮ้ยโกงจัดเรานึกนะว่าถ้าเรามีแต้มที่ทำให้มันผลผลิตพุ่งขึ้นมาได้ทันทีเลย แล้วก็ขายแล้วก็วนอยู่อย่างนั้นนะวน loop ความรวย เล่น gameplay ทำอะไรอ่ะเราจะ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 เล่นอะไรกันนะคะใน gameplay <laughs> เริ่มส่งกระใส Rags to Riches ก็ง่ายมาก เพราะว่ากินกับดินอะไรได้แล้ว ยังหาเงินง่ายอีกเหรอคะเนี่ย เสกนมสองทีตอนนี้พวกบรรดาผักในบ้านเราขึ้นไประดับ Magnificent แล้วอะแล้วถ้าเราเสกอีกทีนึงอะมันก็คือจะไประดับ Perfect เลยนะ กด Evolve All โอ้โห Dragon Fruit ระดับ Perfect วันนี้เราลองเดินทางไปที่ The Gnome Exhibit กันดีกว่า มาทำ Aspiration กันดีกว่าค่ะ ใช้เวทมนต์ร้ายๆ ใส่ซิมกัน เริ่มด้วยการทำให้เขาโชคร้าย โชคร้ายทีเดียวอาจจะน้อยเกินไป อีกสักทีป่ะล่ะพี่ชาย อีกทีไม่ได้ เพราะว่าโชคร้ายไปแล้ว งั้นพี่ชายคะ พี่ชายอยากจะเป็น Sonic Sinus ไหมคะ ไปดูดพลัง emotion จากคนอื่นเข้าตัว เดี๋ยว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 อะไรอะ balance imbalance แล้วเข้าสู่วิกฤตการขาดสมดุล เรื่องนี้มักเกิดขึ้น เมื่อซิมอยู่ในอารมณ์ลบต่อเนื่องเป็นเวลานาน หรือบางเหตุการณ์สำคัญในชีวิตก็สามารถทำให้เสียสมดุลแบบทันทีทันใด มีหลายวิธีที่จะคืนสมดุลเช่นการรักษาอารมณ์ให้เป็นบวก หรือการดื่มยาจากพี่เพเมื่ออยู่ในสภาวะเสียสมดุลอารมณ์และความต้องการของซิมอาจจะเปลี่ยนแปลงได้แบบแปลกๆ ถ้าเสียสมดุลอย่างหนักจะเสี่ยงต่ออาการป่วยชนิดพิเศษมากมาย เราสามารถปิดระบบดีได้ใน pack setting ด้วยนะคะ และซิมเรามีอารมณ์ hysterical ค่ะ ซึ่งถึงตุยเย่ได้ง่ายๆ แต่เรากลัวไหม เพราะว่าเรามี trait cringe ที่มากับ foreign ซึ่งถ้ามีนิสัยเนี้ยไม่น่าหัวเราะตุยมั้ง มาปรับอารมณ์ของคุณเอซิสกับแฟนเขาดีกว่าค่ะ ให้เขารู้สึกตะขิดตะขวงใจในจิตใจเป็นยังไง เพราะเราจะต้อง trigger fear ให้ได้นะคะ เราจะต้องกระตุ้นให้ผู้ชายคนนี้กลัวเวทมนต์ให้ได้ เพราะฉะนั้นต้องใช้ซ้ำๆซ้ำๆไปค่ะ แต่ดูเหมือนว่าเขาก็ไม่กลัว เพราะฉะนั้นเราจะลดโชคของเขาลงไปอีกทีนึง ลดโชคไปแล้ว เขาก็ยังไม่รู้สึกกลัวอะไรเลยเหรอ เดี๋ยวก่อนพี่ชายพี่ชายอย่าเพิ่งไปแป๊บนึงนะ emotion เราก็ลดว่ะ เอ่อทำยังไงดีนะ หยุดก่อนซิน่าจะต้องได้เวลาที่เอาพวกยาอะไรพวกเนี้ยมากินเข้าไปแล้วล่ะ คุณมีกินเลยค่ะ โอ้ยแกมันมี notification เตือนอีกแล้วว่าว่าถ้า absorb มากไปพลังเราจะตุยเย่อะเออทำไงดี age up age โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครเป็น elder บ้างอะคุณป้าคนนี้เป็น adult อะ elder ไว้ที่หลังนะคะ ตอนนี้เรา age up พี่ชายคนนี้ก่อนเผื่อเขาจะกลัวเวทมนต์เรามาบ้าง ไม่มีเอาเลย นั่นแหละพี่ชายคะเขาเป็นวัยอะไร adult เขาก็จะกลายร่างเป็น elder ในบัดดลเลยปะอยากรู้อะว่าจะหมุนหมุนเลยเหรอ เฮ้ย หมุนหมุนกันอย่างนี้เลยเหรอคะ aspiration complete แล้วค่ะ พี่ชายคนนี้กลัวเวทมนต์แล้วค่ะทุกคน พาหมีมีกลับบ้านมาค่ะ มาอ่านกันที่บ้านนะคะ เรื่อง aspiration พอดู emotional force สิคะลดหวบพวบพวบพวบเลย aspiration complete แล้วค่ะหมีมีเนี่ยเขาเลือกจะโอบกอดความปั่นป่วนของแฟรี่ที่เป็นธรรมชาติอย่างเต็มตัว เราจะสร้างความวุ่นวายใส่ชีวิตของเหล่าซิมด้วยคาถาแสบจี๊ดก็หวังว่าค่าความสัมพันธ์ของหมีมีเองจะยังอยู่รอดนะ <laughs> ฉันอยู่ไม่รอดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่ก่อนมีภาคนี้แล้วไหมเราจะได้รับนิสัยพิเศษด้วยนะคะ นั่นก็คือ delightfully discordant เป็น fairy วุ่นวายเยตัวป่วนซิม fairy ที่มีนิสัยนี้จะรู้สึกสมดุลและสนุกสุดๆเลยเมื่อใช้พลังเวทปั่นๆชีวิตของคนอื่นให้มันอลเวง อยากรู้ว่าเราจะเปลี่ยน aspiration ให้ไปทำ fairy ที่เป็น fairy สายแบบปรองดองกันได้ไหม ก็เหมือนว่าจะเปลี่ยนได้ด้วยนะคะ ขอแปะสายนี้ไว้ก่อนนะ มันมีอีกสายหนึ่งค่ะที่เราอยากเล่นมากๆเหมือนกัน นั่นก็คือสาย Elixir Enthusiast แต่ก่อนที่จะไปดูเรื่อง aspiration นะคะ เราอยากส่งคุณมีเนี่ยไปรักษาโรคนี้หน่อยค่ะ เหมือนว่ากดที่โทรศัพท์เข้าไปที่รูปบ้าน แล้วก็เดินทางไปหาพี่เพค่ะ เสียเงิน หนึ่ง พันห้าร้อย simoleon แต่คิดว่าเขาน่าจะ warp ไป warp กลับไหมอ่ะนี่ไง warp ไปแล้วค่ะ แล้วก็เจ๊แคร์อยากจะมาบ้านเราพอดีเลย อุ๊ยแต่เจ๊แคร์มาแล้วผงพิกซี่ตกว่ะให้เจมาอยู่บ้านเราไว้ กลับมาแล้ว พร้อมกับอาการป่วยที่หายทันที ว้าว เราได้รับความช่วยเหลือจากนักธรรมชาติบำบัดนะคะ ให้การรักษาเบื้องต้นอย่างเร่งด่วน แล้วก็ปรุงยาสูตรพิเศษเพื่อช่วยให้หมีมีเนี่ยรอดพ้นจากอาการป่วยทั้งหมด เราได้ของขวัญกลับบ้านมาด้วยนะคะ นั่นก็คือ Calming Draught นะ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า <laughs> ยาปลอบประสาท <laughs> ดวงวันนี้เราดวงดีมากค่ะ และความสมดุลในชีวิตก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ วันนี้มี Spice Festival ขอเราเดินทางไปที่งานหน่อยดีกว่า เรามีอะไรสงสัยนิดหน่อย คือเราอยากรู้ว่าเวทมนต์ที่ชื่อว่า Sense Harvestable เนี่ยค่ะ ถ้าหมี่มีกดไปแล้ว เขาจะรู้สึกยังไงหรือจะมี notification อะไรขึ้นมาไหมเอ่อโอ้โหมันจะปุ๊บปิ๊บแบบแรงกล้าขึ้นแบบนี้เลย แต่มันจะปุ๊บปิ๊บแป๊บเดียว อ๋อ เหมือนมันทำให้วิงวิงหนักขึ้น เพื่อที่เราจะให้เรามองเห็นหรือเปล่าคะ แล้วพอเรามองเห็นแล้วเราจะได้เดินมาได้ แปลว่าเราก็ต้องตาดีด้วยนะ ดึงว่าจะแบบมีไกด์บอกทางอะไรเงี้ย ขอลองอีกทีได้ไหมคะ เพื่อความชัวร์ Sense Harvestable อ่ะคุณมีสะบัดบ๊อบเลยค่ะ นั่นแหละ แล้วพวกนี้มันจะปุ๊บปิ๊บขึ้นมาไหมอ่าอันที่ยังไม่ได้เก็บก็จะปุ๊บปิ๊บขึ้นมา แล้วก็ได้คำตอบแล้วนะคะ กับ Sense Harvestable เนี่ยมันเป็นยังไง ส่วนถ้าคุณมีจะดูดซับพลังต่อไปก็อาจจะตุยได้ คือคำเตือนเด้งขึ้นมาเยอะมากมากทุกคน <laughs> กลับบ้านดีกว่า ตอนนี้เราเป็น Fairy rank สูงสุดแล้วนะ และ Aspiration เย Fairy ตัวป่วนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ใน episode นี้ถ้ามีเสียงตรงไหนหายหายไปก็ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะคะ ช่วงนี้คอไม่ค่อยจะดีเลยค่ะ เหมือนภูมิตกๆยังไงไม่รู้ เจอแต่โรครุมเร้า เมื่อไหร่เราจะโดนรุมรักนะ ไว้มาเจอกับคุณหมอมีใน episode หน้านะคะ วันนี้ขอบคุณที่รับชมกันมากๆเลย ไปแล้ว บ๊ายบาย